TikTok เนี่ยนะคะ
ทอดมะระให้เหลืองๆนะคะ
15 นาทีพอนะคะปล่อยมันอ่อนไป15วิได้นะคะคนแป้งแบบว่า
วันนี้จะต้มมะระผักกาดดองอีกนะคะ
สักแบบ
ของชอบเลยค่ะเวลาเทศกาลกินเจ
30นาที 40นาที
มังสวิรัติทานได้หมดเลย ทอดให้เหลืองๆเลยนะคะ วันนี้พี่เก๋จะมาสอนแบบละเอียดเลยนะคะ ว่าใส่อะไรบ้างเติมอะไรบ้าง เนี่ยค่ะ วันนี้ทำมะระ2ลูก ผักกาดดองสักครึ่งโลก็พอนะคะเหลือ1ต้นก็ได้ แล้วแต่ชอบค่ะว่า ชอบทานอะไรมากก็ใส่อย่างนั้น นี่ค่ะทอดเสร็จแล้วเอาขึ้นให้หมดเลย แล้วก็ตักน้ำมันออกเลยนะคะ ตักน้ำมันออกให้หมด แล้วก็เราก็เอาผักกาดดองที่หั่นเอาไว้แล้วมาผัดกับน้ำมันนะคะ ผักกาดดองนี่ต้องมาผัดน้ำมันทุกครั้งเลยนะคะ ไม่ใช่ไปใส่แบบนั้นมันไม่อร่อย ต้องให้มันได้น้ำมันนิดนึง ถ้าของจีนแท้ๆเนี่ยต้องมีน้ำมันเลยนะ ผัดมันๆเลยอะ แต่อันนี้เราไม่ชอบมันเยอะ ก็พอได้น้ำมันนิดหน่อยผัด ผัดให้ได้น้ำมัน พอประมาณ แล้วก็ตักใส่หม้อเลยนะคะ ผัดสัก5นาทีก็พอแล้วค่ะ แล้วก็ตักใส่หม้อลงไปต้ม เดี๋ยวก็จะปรุงรสชาตินะคะ วันนี้ทำน้อยนะคะ ทำทานบ่อยแล้ว นี่ค่ะผัด เดี๋ยวเราจะเอาใส่หม้อแล้วนะคะ พอได้แล้ว ตักใส่หม้อมะระเลยนะคะ ตักใส่หม้อเสร็จแล้ว เราก็เอาน้ำเปล่าเติมลงไปในหม้อนะคะ ให้มันท่วมผักพอดีนะคะ ไม่ต้องเยอะ พอต้มแล้ว เดี๋ยวน้ำเยอะเกินไปไม่อร่อยต้องน้ำขลุกขลิกนะคะ
น้ำอะไร
ใส่พอประมาณ เติมน้ำลงไป นี่ค่ะ ประมาณนี้พอ แล้วเราก็ปรุงรสชาติเลยนะคะ ใส่เต้าเจี้ยว เต้าเจี้ยวนี่สำคัญนะคะ ต้องใส่ต้มมะระผักกาดดองต้องใส่เต้าเจี้ยว ใส่เต้าเจี้ยวไป1ทัพพี ซอสฝาเขียว1ทัพพี ซีอิ๊วขาว1ทัพพี ใส่ไปก่อน ยังไม่ต้องใส่มากนะคะ เดี๋ยวมันจะ รสชาติมันจะเข้มเกินไปแล้วเราแก้ไม่ได้ เพราะเราต้องเคี่ยวนาน น้ำมันจะแห้งเข้าไปอีก มันจะทำให้รสจัดเกินไป เนี่ย ที่สำคัญก็ต้องใส่น้ำตาลมะพร้าวนะคะ แล้วก็เหยาะซีอิ๊วดำไปเพิ่มสีสัน ไม่งั้นมันจะจืดๆ สีจืดๆไม่น่าทาน ใส่ซีอิ๊วดำลงไปแล้วก็เคี่ยว เคี่ยวไปประมาณสัก15นาทีนะคะ เราก็ค่อยมาชิมดูว่า รสชาติตามที่ต้องการหรือยัง ถ้ารสชาติตามที่ต้องการแล้วเราก็ เคี่ยวไปอีกนะคะ ถ้ามันอ่อนไปแล้วก็เติมอีกนิดหน่อยตามที่เราชอบเลยค่ะ นี่ค่ะ ประมาณนี้ไม่ยากนะคะ นี่ค่ะ นี่เคี่ยวไปประมาณ15นาทีแล้วนะคะ ถ้าเราชอบใส่เต้าหู้ทอดเราก็ใส่นะคะ ชอบใส่ ฟองเต้าหู้หรือชอบใส่โปรตีนเกษตรอะไรก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะ ตามต้องการเลยค่ะ ใส่ได้ทุกอย่างที่เราชอบ